เดิมๆเลยหรือเปล่า โอเคครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Alpha 9 เช่นเคยนะครับ ก่อนหน้านี้เราพาไป test Mitsubishi Evolution ก็จะเป็นตัว class D นะ ย้ำชัดๆว่า class D Dog 2 ดาว มาดูในวันนี้หน้าล็อบบี้เรา Lamborghini Aventador J เราไปดูรายละเอียดตัวรถกันหน่อย ก็จะบอกว่าผมไม่มีนะครับทุกคนคันนี้ แล้วก็ไม่มีทางที่จะมีเพราะว่ามันต้องเติมซื้อนะทุกคน แต่วันนี้มันเปิดให้เล่นฟรีอะครับทุกคนจะมาลองความแรงของคันนี้สักหน่อยนะ Aventador ก่อนอื่นเลยเรามาดูรถกันก่อนดีกว่า รถเราจะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนรถให้เรายืมอะเนาะแบบยืมเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆ สีแดงเงาเชีย ไฟสวยมาดูล้อแม็กกันมั่ง โอ้โหล้อแม็กเป็นใบพัดเลย เห็นแล้วอยากได้ไฟหลังยังดุไฟหลังลายก้างปลาแล้วก็ท่อ double คู่เพราะมี4ท่อแล้วก็สปอยเลอร์สีดำนะครับส่วนเครื่องจะอยู่ด้านหลังมี Kevlar หุ้มเบาะก็ Kevlar หน้าคอนโทรลหน้าก็ Kevlar นะครับโอเคพร่ำเพรื่อกันมานานแล้วเราจะพามาดู speed ของตัวรถกันหน่อยเนาะก็ speed ของตัวรถนะครับผมบอกระดับก่อนระดับมันเป็นระดับ A นะครับผม speed ของตัวรถมันจะอยู่ที่ 4,133 นะครับซึ่งมิตซูบิชิที่เราเคยลองก่อนหน้านี้นะคันนั้นจะอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะครับแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ อัปเกรดแบบโอ้โหแบบสุดแบบสุดจริงๆนะทุกคน มันอัพแบบเต็มที่มาให้เราแล้วนะครับเรามีหน้าที่แค่เล่นอย่างเดียวเราสามารถเล่นได้4รอบป่ะเราไปลุยกันเลยดีกว่า มาวันสตรีสากลใช่ไหมโอ้เสียงดังจัด ดูสิครับน้องๆมีแต่คันแพงๆโอ้โหโคตรแรง ไม่เคยขับแรง ไม่เคยขับรถแรงแบบนี้ โห แตกต่างกันลิบลับกับมิตซูคลิปที่แล้วเลยทุกคน โอ้โห ก็บอกให้ดีๆทุกคน ชนมั่ว ชนยับยูยี่ เอาดี30วิถึงเส้นชัยแล้วเหรอบ้าบอ โอเคครับทุกคนคลิปก็จะมีประมาณเท่านี้แหละนะ <laughs> ทุยก็ ทำไมมันไวจังวะ30วิเองเหรอโอ้โหด่านอย่างใกล้ รู้ว่ารถมันแรงวะไหนๆเราก็เล่นได้4รอบนะเรา ไปใหม่อีกสักรอบดีกว่า วันสตรีสากลเช่นเคย เหมือนเดิมด่านเดิม เดิมๆเลยหรือเปล่า หมุนตัว นี่ไงชนไปทีนึง โอ้โหมันแรงมากเลยนะเว้ยทุกคน เหินหาวไปที Let's go ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ ต้องรวยขนาดไหนขับชนขนาดนี้ เวลาเราก็ไม่ห่างจากเดิมถามจริงรถเช่าให้เล่นแค่ด่านแค่นี้เหรอเนี่ยโอ้โหไวเหมือนโกหกเลยนะครับเนี่ย แล้วมีเวลาจำกัดด้วยนะทุกคนก็มีแอบงงใจอยู่นะผมคิดว่ามันจะให้ทดลองเล่นด่านแบบนานกว่านี้อ่ะ2ด่านรวมกันเราทำเวลาแค่1นาทีเองนะด่านละ30วิโอ้โหเอาคุ้มเลยพ่อคุณแต่ความเร็วมันฉุดกระชากมากเลยนะคะเนี่ยเห็นแล้วอยากได้ครอบครองแต่ไม่เติมหรอกได้แค่มองครับหนูๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ